คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็กราบสวัสดีพี่น้องทุกๆท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็มาถึงสูตร2ตัวล่างสูตรที่1นะครับ เลข5ตัวนี้ต้องมาตัวใดตัวหนึ่งเนาะ เพราะรอบที่ผ่านมาผมก็ให้ไป2 4 6 7 9เฉพาะล่างนะครับ คือ2ตัวล่างนะ เขาก็มา2หลัก10เห็นไหมครับ เขามา2เพราะว่าสูตร2ตัวล่างสูตรนี้บางครั้งเขาก็มาตัวหนึ่งบางครั้งก็เขาก็จะมา2ตัวตรงๆเลย เราก็ต้องลุ้นกันต่อเพราะงวดที่ผ่านมาผมก็ย้ำแล้วเขาอาจจะมา1ตัว ก็ผลก็ออกมา2 3เห็นไหมครับ ถือว่าถูกนะครับอย่างเงี้ยคือว่าเข้าตัวหนึ่ง ผมบอกแล้วว่ายังไงเขาต้องมาตัวหนึ่ง รอบนี้เราก็มาลุ้นกันต่อว่าเขาจะมาตัวไหนเนาะ5ตัวนี้อาจจะมาทั้ง2แล้วก็อาจจะมา1ตัว สูตรก็ไม่ยากนะครับ ก็เอาหน้า3ตัวที่1มา เอารางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1มานะครับ มาคำนวณ อันดับแรกเราก็ดึงมาก็เป็น4 2 1เนาะ งวดที่ผ่านมางวดวันที่16นี่เราก็คิดย้อนหลังขึ้นไป1งวดนะครับ เพื่อจะออกวันที่1กันยา เราก็ต้องเอาของวันที่16สิงหามาคำนวณ ก็4บวก ก็ต้องเอา4บวก2นะครับ คือเอา100บวก10เอา100บวก10นะครับ ได้ผลลัพธ์มาแล้วก็มาบวกผลค่าคงที่ครั้งหนึ่ง ก็นี่ก็4บวก2เห็นไหมครับ4ตัวนี้เอามาบวกกัน4บวก2ก็จะเป็น6เนาะ4บวก2เป็น6ได้ตัวตั้งมาแล้วก็เป็น6จาก6แล้วก็ต้องบวก1เอา6บวก1ก็เป็น7 7นะครับพี่น้อง คราวนี้ก็เอา7บวก2 7บวก2ก็เป็น9 9บวก2ก็เป็น11ก็เอาแค่ตัวหลักหน่วยมา ก็11เห็นไหมครับ แล้วก็เอา1บวก1ก็เป็น2แล้วก็เอา2บวก2ก็เป็น4ผมจะเรียงจากน้อยไปหามากนะครับ ก็จะได้1 2 4 7 9 ได้มา 5 ตัว เราก็รอผล วันที่ 1 กันยานะครับ 1 กันยาเนาะ นี่ 16 สิงหา นี่แหละครับ ก็อยู่ประมาณนี้ก็ได้มา 5 ตัว 5 ตัวนี้ต้องมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ผมก็ย้ำเนาะว่าต้องมาตัวใดตัวหนึ่ง หรืออาจจะมาทั้ง 2 ตัวก็เป็นไปได้ เพราะอย่างงวดที่ 16 กันยากรกฎาครับ เขามา 69 เขามาทั้ง 2 ตัวเลย เพราะสูตร 2 ตัวล่างเนี่ย ผมยังพูดไว้เลยว่า บางครั้งเขาก็มา 2 ตัวตรงๆ บางครั้งเขาอาจจะมา 1 ตัว ก็อย่างงวดที่ผ่านมา เขาก็มา 2 ตัวเดียว 3 ไม่มาเพราะว่าตัวนี้เป็น 4 เขาก็อาจจะมาอย่างนี้ ถ้าใครชอบ ก็จับตั้งเลยนะครับ อย่างเงี้ย 1 2 1 4 1 7 1 9 2 4 2 7 2 9 4 7 4 9 แล้วก็ 7 9 จับกันอย่างนั้นก็ได้นะครับ เพื่อในความที่ใครชอบเนาะ มันจับง่ายๆนะครับ 5 ตัวจับใส่กันเอา เผื่อเข้ามาตรงๆอย่างรอบนั้น อันนี้ผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะพี่น้อง ก็ฝากช่องเล็กๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องด้วยนะครับ ยังไงผมก็ขอให้รวยๆกันต่อไปเนาะ ผมก็จะได้มีกำลังใจทำต่อไป ก็ยังไงก็ขอให้รวยๆกันครับ วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ก็สวัสดีครับ